รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ปตท.ไม่หยุดจุดพลัง เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงานแห่งอนาคต และคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 อยู่กับดิฉันดลฤดีชัยสมบัตินะคะ วันนี้มาเจอกันนะคะ กับข่าวสารทางด้านพลังงานที่น่าสนใจ ตอนนี้ต้องบอกว่าข่าวเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยมาคนเดียว เพราะว่าต้องมาใช้หนี้คุณกัญญาเลขาวัฒนะที่ปล่อยให้คุณกัญญาเนี่ยไปจัดรายการคนเดียวนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แล้วก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ที่วันอังคารเนี่ยไม่ได้เล่นเกมแจกของรางวัล เนื่องจากว่าดิฉันเนี่ยติดภารกิจจริงๆ ก็เลยคุยกันกับคุณกัญญาว่าเดี๋ยวมากันครบๆแล้ว แล้วก็ เรามาแจกของรางวัลกันใหม่นะคะ ไม่ลืมมีแล้วเนี่ยหาของรางวัลมาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะคะ วันนี้มีข่าวพลังงานข่าวดีนะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวดีก่อนดีกว่า ไปกันที่กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติก่อนนะคะ คุณวรากรพรหมโมบล อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ย พูดถึงข่าวดีของประเทศไทยเลยนะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นข่าวดีนะ บอกว่าได้รับแจ้งจากบริษัท PTTEP SP Limited จำกัดนะ บอกว่าเนี่ยพบก๊าซธรรมชาติเพิ่มเติมที่แหล่งสินภูฮ่อม ซึ่งแหล่งนี้ก็จะนำมาป้อนให้กับโรงไฟฟ้าน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่น ก็จะเป็นการสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีแก๊สเพิ่มเนี่ยก็เอามาผลิตไฟฟ้าที่โรงไฟฟ้าน้ำพองได้เพิ่ม ซึ่ง PTTEP SP Limited เนี่ยเป็นผู้รับสัมปทานปิโตรเลียมเลขที่ 1/2524/19 เป็นแปลงสำรวจบนบกหมายเลข EU1 แล้วก็เป็นผู้รับสัมปทานปิโตรเลียมเลขที่ 2/2522/17 ก็เป็นแปลงสำรวจบนบกเหมือนกันนะคะ หมายเลข E5N นี่ก็คือโครงการผลิตก๊าซธรรมชาติสินภูฮ่อมนั่นเอง ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดอุดรธานี แล้วก็สิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีอัตราการผลิตก๊าซเฉลี่ยที่ 95 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน และอัตราการผลิตก๊าซธรรมชาติเหลวเฉลี่ย 200 บาร์เรลต่อวันนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทางบริษัทเนี่ยเขาได้มีการเจาะหลุมประเมินผล pH 24 นะคะ pH 14 ที่แหล่งสินภูฮ่อม แล้วก็พบก๊าซธรรมชาติ มีการประเมินอัตราการไหลของก๊าซเนี่ยประมาณ 30 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน โห ก็ มาเพิ่มนะคะ มาเพิ่มก๊าซ เดี๋ยวอันเนี้ยก็จะเร่งขุดเจาะแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณก๊าซในแหล่งนี้นะคะ ไปกันอีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ขอ เชิญชวนเยาวชนมาร่วมงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2567 เรียนรู้โลกไฟฟ้ายั่งยืน Inno Sustainable World นะคะ เรามาพาน้องๆเนี่ยไปร่วมผจญภัยพร้อมกับสัมผัสประสบการณ์การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมไปรับพาสปอร์ตนะสะสมแต้มจากภารกิจ 4 โซนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด โดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ลอยน้ำ การเรียนรู้ประโยชน์ของต้นไม้ที่ช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็วิธีการลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ผ่านห้องเรียนสีเขียว แล้วก็มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 ด้วย แล้วก็มีสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า Elex by EGAT นะคะ ซึ่งอีตรงพาสปอร์ตสะสมแต้มจาก 4 ภารกิจเนี่ย 4 โซนเนี่ย ภารกิจ 4 โซนเนี่ย ดิฉันชอบมากเลยนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยจำได้ไหม ไม่ทราบว่า หลายๆท่านอาจจะเคยทำก็ได้นะ เวลาเราไปอุทยานแห่งชาติใช่ไหม เวลาเราไปเที่ยวอ่ะ เราก็จะมีพาสปอร์ตเนี่ย แล้วเราก็ไปสแตมป์ว่าเรามาที่นี่ที่นี่นะคะ มันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นสิ่งที่สนุกอ่ะแล้วก็ได้เที่ยวด้วยได้สะสมแบบตาสแตมป์อะไรพวกนี้ด้วยนะคะตอนนี้ก็เนี่ยอยากให้กลับมาทำอยู่เหมือนเดิมเลยนะเพราะรู้สึกว่าแบบดีอ่ะเราจะได้แบบพยายามที่อยากจะไปท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติกันนะคะ อ่ะแล้วก็ นอกจากไปสแตมป์กันแล้วเนาะไปสะสมแต้มแล้วเนี่ยไปเอาพาสปอร์ตไปสะสมแต้มแล้วเนี่ยยังได้มีการลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษมากมายเลยนะแล้วก็พลาดไม่ได้กับกิจกรรมบนเวทีด้วยและการแข่งขัน e-sport กับโค้ชทีมชาติด้วยระหว่างวันที่ 16 ถึง 25 สิงหาคมนี้นะไปกันได้เลยนะคะเวลา 9 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาที่อาคาร 12 Impact เมืองทองธานีนะคะ แหมอยากไปดูเหมือนกันอยากไปดูว่าน้องๆเขาไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างน่าจะสนุกนะคะแล้วก็ได้ความรู้ด้วย แล้วก็อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะจาก กลุ่มบริษัทไทยออยล์โดยคุณอัดวิสุทธิถาวรวงศ์ผู้จัดการแผนกกิจการเพื่อสังคมแล้วก็เป็นผู้แทนของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนด้วยก็ได้ร่วมมือกับโรงเรียนในพื้นที่แหลมฉบังดำเนินโครงการไทยออยล์สร้างเยาวชนรักโลกประจำปี 2567 เพื่อที่จะส่งเสริมความรู้และความตระหนักในการจัดการขยะให้กับเยาวชนระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลายและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ก็ประกอบด้วยโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 2 มูลนิธิไต้หลงเสงพรประภานะคะและโรงเรียนบุญจิตวิทยาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นอกจากนี้เนี่ยบริษัทเนี่ยก็ยังเปิดให้พนักงานที่มีจิตอาสานะคะจากไทยออยล์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะถ่ายทอดความรู้พื้นฐานผ่านการเรียนรู้4ฐานนะก็ได้แก่การคัดแยกขยะอย่างถูกต้องการหมักปุ๋ยจากเศษอาหารและใบไม้การรีไซเคิลน้ำมันที่ใช้แล้วและการเปลี่ยนขยะให้เป็นเงินนะโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริม สร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสนับสนุนให้เยาวชนเนี่ยมีความรู้ในการจัดการขยะอย่างยั่งยืนเลยซึ่งก็เป็นการตอบแทนสังคมแล้วก็พัฒนาชุมชนของ กลุ่มไทยออยล์ที่มีความสำคัญต่อพื้นที่แหลมฉบังแล้วก็ชุมชนโดยรอบนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะกับบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน เขาได้ร่วมจัดการขยะทางทะเลกับโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทย ก็เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทาง Gulf เนี่ยก็เลยได้มีการร่วมพิธีเปิดโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทยภายใต้โครงการรัก 72 หาดไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีคุณเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานในพิธีที่ลานโลมา หาดป่าตอง ภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็ทางกราฟนะคะ โดยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความตระหนักด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้กับประชาชน เพื่อนำไปสู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางทะเลและชายฝั่งอย่างยั่งยืน และรณรงค์ลดละเลิกการใช้บรรจุภัณฑ์ประเภทพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้ง ตลอดจนส่งเสริมการใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลและชายฝั่งนะคะ ซึ่งคุณธนนท์ตันติสุนทร Executive Officer ของ GULF เนี่ยก็บอกว่าปัญหาขยะทางทะเลเนี่ยสร้างผลกระทบเป็นวงกว้างเลยในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมและส่งผลทางคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยแล้วก็เป็นต้นเหตุของการเกิดภาวะโลกร้อนซึ่ง GULF เนี่ยให้ความสำคัญกับการจัดการขยะอย่างถูกวิธีเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบในระยะยาวและเมื่อปี 2565 เนี่ย GULF ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการจัดการขยะทะเลนำร่อง 5 ปากแม่น้ำสายหลักที่ไหลลงสู่ทะเลแล้วก็ได้มีการลงพื้นที่สำรวจขยะคลองท่าจีนบริเวณเกาะสิเหร่จังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นบริเวณชุมชนที่มีปัญหาเรื่องขยะทับถมจำนวนมาก โดย GULF แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพร้อมที่จะนำความเชี่ยวชาญของแต่ละภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาร่วมกันวางแผนแล้วก็หาแนวทางจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อการแก้ปัญหาขยะในทะเลอย่างยั่งยืน นะคะแล้วก็โครงการรัก 72 หาดไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เนี่ยก็จะดำเนินการจัดการปัญหาขยะใน 72 ชายหาดใน 7 จังหวัดนะคะก็จะมีที่จังหวัดตราดจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต้นแบบอนุรักษ์หาดไทย ซึ่งมีพื้นที่ดำเนินโครงการทั้งหมดเนี่ย14 หาดนะจะมีหาดป่าตองหาดกะตะหาดสุรินทร์หาดยะนุ้ยหาดกะตะน้อยหาดกะรนหาดฟรีดอมหาดพาราไดซ์บีชนะคะหาดในหานหาดราไวย์ หาดแหลมกา หาดดลายัน หาดบางเทา แล้วก็หาดในยางด้วย ซึ่งการดำเนินโครงการดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ทางทะเลของประเทศไทย แล้วก็โครงการนี้ยังมีส่วนช่วยส่งเสริมเป้าหมาย การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศที่จะเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2050 แล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2065 ด้วยนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะคะ เขาก็มีการผนึกกำลังกับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็จังหวัดระยองเนี่ยในการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว โครงการเขาจอมแห เปิดประตูสู่ระยองปี 2567 นะคะ โดยคุณวรวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็คุณอนุกูล ปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วก็คุณกัญชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็ดร.คงกระพันธ์ อินทราแจ้ง ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ย เขาได้มีการนำผู้บริหารหน่วยงานราชการ กลุ่มปตท.แล้วก็ประชาชนเนี่ยไปร่วมกิจกรรมปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียว ภายในโครงการเขาจอมแห เปิดประตูสู่ระยองณเขาจอมแหหมู่ที่ 7 ตำบลมะขามคู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะคะ สำหรับโครงการเขาจอมแหเปิดประตูสู่ระยองเนี่ยเป็นโครงการต่อเนื่องที่โรงแยกก๊าซธรรมชาติระยองของปตท.เนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2561 ในการที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวของเขาจอมแห ซึ่ง ทำไปแล้วเนี่ย 64 ไร่นะคะ และได้รับการรับรองจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกว่าสามารถกักเก็บก๊าซเรือนกระจกได้ 798.75 ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า ซึ่งการดำเนินงานในปี 2567 เนี่ยจะเป็นการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวอีก 36 ไร่เพื่อให้ครบ 100 ไร่นะคะ ซึ่งก็จะช่วยสนับสนุนเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 ของปตท.แล้วก็ยังเป็นการสร้างระบบ นิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์ให้กับพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแล้วก็เป็นแหล่งซับน้ำที่ช่วยบรรเทาผลกระทบ จากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระยอง ตลอดจนสร้างรายได้ให้กับวิสาหกิจชุมชน ส่งเสริมอาชีพผู้เลี้ยงผึ้งชันโรงในพื้นที่ป่าเขาจอมแห ตามวิสัยทัศน์ของปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน หรือ Together for Sustainable Thailand Sustainable World อีกด้วยนะคะ แหม มีแต่ข่าวดีๆที่ทำกิจกรรมดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะมาดูเรื่องของธุรกิจกันบ้างนะคะคุณพนรินทร์มหาวงศ์ ทิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็บอกว่าเมื่อเร็วๆนี้คณะกรรมการบริษัท Lotus Pharmaceutical Company Limited บริษัทย่อยของปตท.เนี่ยมีมติอนุมัติให้ Lotus เนี่ยไปเข้าซื้อหุ้นสามัญทั้งหมดของบริษัทเทวาฟาร์มาประเทศไทยจำกัดนะคะแล้วเมื่อวันที่1สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการชำระเงินแล้วก็รับโอนหุ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นประมาณ 1,650 ล้านบาทนะคะ ซึ่งภายหลังการ ซื้อหุ้นดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้โลตัสเนี่ยเข้าถือหุ้นในเทวาไทยแลนด์ในสัดส่วน 100% ของทุนจดทะเบียนโดยการลงทุนดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปตามกลยุทธ์ของโลตัสที่ต้องการขยายธุรกิจเพื่อเป็นผู้นำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งโลตัสเนี่ยเขาก็ดำเนินธุรกิจหลักในการคิดค้นและพัฒนาผลิตแล้วก็จำหน่ายยาโดยมุ่งเน้นยาสามัญนะคะที่ครอบคลุมหลายกลุ่มโรคโดยเฉพาะกลุ่มโรคมะเร็งและกลุ่มโรคระบบประสาทส่วนกลางซึ่งการลงทุนนี้จะทำให้โลตัสเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดและขยายช่องทางในการจัดจำหน่ายยาในกลุ่มโรคจักษุวิทยาและกลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจไปยังโรงพยาบาลแล้วก็ร้านจัดจำหน่ายยาในประเทศไทยได้มากขึ้นนะคะ ไปกันที่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.คุณพรพันธ์ศาสนานันท์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานการเงินของปตท.สผ.นี่ก็บอกว่า คาดว่าปริมาณการขายปิโตรเลียมเฉลี่ยทั้งปี 67 เนี่ยจะอยู่ที่ 501,000 บาร์เรลต่อวันนะคะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนเฉลี่ยอยู่ที่ 462,007 บาร์เรลต่อวันอันนี้ก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากปริมาณการผลิตในโครงการ G1/61 หรือว่าเอราวัณนะคะที่ผลิตได้ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันแล้วก็โครงการ B8/32 ที่กลับมาผลิตได้ตามปกติตั้งแต่ตุลาคมปี 2566 หลังจากที่หยุดผลิตชั่วคราวไปจากปัญหาเรือรับก๊าซนะคะรวมถึงปริมาณการขายตามสัดส่วนการร่วมทุนที่เพิ่มขึ้นของโครงการยาดานาด้วย ก็คาดว่าไตรมาส 3 เนี่ยจะมีปริมาณการขายอยู่ที่ 484,000 บาร์เรลต่อวันจะลดลงนิดนึงนะคะจากไตรมาส 2 ที่มีปริมาณการขายปิโตรเลียมเฉลี่ยอยู่ที่ 506,709 บาร์เรลต่อวันเพราะว่ามีการปิดซ่อมบำรุงโครงการในอ่าวไทยตามแผนงานนะคะ อ่ะไปกันที่บริษัทราชกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะคะคุณนิทัศน์วรพลพิพัฒน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ของราชกรุ๊ปเนี่ยก็บอกว่าเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดินคาลาบังกากำลังการผลิต 74 เมกะวัตต์ที่บริษัทถือหุ้นผ่านบริษัทย่อย 49% เนี่ยได้มีการผลิตไฟฟ้าเชิงพาณิชย์แล้วโดยขายไฟฟ้าให้กับกลุ่ม Aboitiz Power Corporation เป็นสัญญาระยะยาว 10 ปีนะคะส่วนไฟฟ้าที่เหลือเนี่ยก็ขายเข้าตลาดซื้อขายไฟฟ้ามีการทำสัญญาโดยตรงกับลูกค้ารายย่อยนะคะ เรามาปิดท้ายกันที่บริษัทบรีกึมเทคโนโลยีจำกัดนะคะโดยคุณอานนท์กุลวงศ์วานิชกรรมการผู้จัดการของบรีกิมเทคโนโลยีเนี่ยก็บอกว่าบริษัทได้ลงนามความร่วมมือกับบริษัทยาล่าพาวเวอร์จำกัดผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อที่จะผนึกกำลังกันแล้วก็ยกระดับความแข็งแกร่งของธุรกิจ solar rooftop ด้วยการให้บริการระบบไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบครบวงจรในการที่จะขยายฐานลูกค้าในกลุ่มที่พักอาศัยธุรกิจโรงแรม รีสอร์ทแล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งทั้งสองบริษัทเนี่ยจะร่วมกันสร้างสรรค์กลยุทธ์ทางธุรกิจและก็ส่งมอบพลังงานแสงอาทิตย์แบบครบวงจรที่จะผลักดันให้ธุรกิจเนี่ยใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและช่วยลด carbon footprint ขององค์กรเพื่อมุ่งหน้าสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนซึ่งบีกิมแล้วก็ยาร่าพาวเวอร์เนี่ยยังพร้อมให้บริการ solar rooftop แก่ผู้อยู่อาศัยในโครงการอสังหาริมทรัพย์เพื่อช่วยให้เจ้าของโครงการแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะอย่าลืมติดตามกันนะคะทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสบดีเนี่ยเราจะมีไลฟ์สด ผ่าน Facebook Fanpage ของ Energy Time Online นะคะแล้วเราก็มีช่องทางอื่นนะคะเว็บไซต์ Energy Time Online แล้วก็เว็บไซต์ The News Online รวมถึง YouTube Channel นะคะแล้วก็ Podcast ที่จะติดตามดูติดตามฟังรายการย้อนหลังได้และยังมีโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram X แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปตท.จุดพลังเพื่อความสุขของคนไทย
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2050 ด้วยแนวคิด EP Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า